สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเปลี่ยนปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบง่ายๆนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ขนาด เจ็ดร้อย วัตต์แบบนี้นะครับ ซึ่งปลั๊กของเขาเป็นปลั๊กสามตาแบบนี้นะครับ ซึ่งปลั๊กบ้านเราไม่มีนะครับ เป็นปลั๊กที่ใช้เฉพาะงาน เพราะฉะนั้นเราจะใช้งานได้ลำบากแบบนี้นะครับเวลาเราจะเอาไปเสียบที่ปลั๊กของเรา มันจะเป็น แบบนี้นะครับ มันเป็นสองรู ถ้าสามรูก็ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบแบบเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็เลยทำให้เราใช้งานยาก อันนี้ลุงตุ้ยก็ซื้อมาราคา สิบ บาทนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดัดแปลงกันนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใช้อะแดปเตอร์ ที่เสียแล้วนะครับ ที่ใช้งานไม่ได้ แต่ลุงตุ้ยจะใช้โครงของเขานะครับ เพื่อเอามาทำเป็นปลั๊ก อันนี้ลุงตุ้ยก็ใช้ของเก่านะครับ เพื่อนๆไม่ได้ซื้อหาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ลุงตุ้ยก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นที่ไขสกรูน็อต มันจะง่ายกว่าอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าลุงตุ้ยจะใช้สีขาวแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่า ปลั๊กตัวนี้ เขาแกะอย่างไร ตามสายตาที่เรามองเห็นก็คือมันจะมีน็อตสามตัวตรงนี้นะครับ เราก็ทำการ ขันออกเลยนะครับ ตรงนี้เราถอดออก มันเป็นกระดาษรองเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ใช้ไขควง ไขออกแบบนี้เลยนะครับ นี่เราก็ทำการถอดออกเลยทั้งสามตัวเลยนะครับ เมื่อถอดตรงนี้ออกแล้วเพื่อนๆ เราก็ต้องเก็บน็อตให้ดีนะครับ เผื่อว่าเราจะต้องประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็เปิดดูข้างในมันก็จะเป็นสายสองสายแบบนี้นะครับ นี่ ก็คือสาย N กับสาย L นะครับ เป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีฟิวส์ แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูก็ได้นะครับ เอา ขาที่สามออกก่อนแล้วเหลือสองขาแบบนี้นะครับ เมื่อเราเอาสองขาแบบนี้มาเสียบก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันคนละแบบกันนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้เลยหมดสิทธิ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือต้องปลดสายตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่จะมีสองเส้นนะ เราก็ปลดออกมาเลย ก็จะได้ประมาณนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงออก ออกมาเลยนะครับ มันก็จะหลุดมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ เกิดเราจะเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ตามเดิมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขันน็อตให้แน่น แล้วก็ปิดฝาเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เผื่อจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ อันนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าชิ้นงานต่อไปข้างหน้าเราจะใช้แบบไหน นี่นะครับ เราก็ประกอบเข้าไปทุกส่วนของเขาเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาเข้าไป นี่ ใส่เข้าไป ตามเดิมเลยนะครับ มันจะบังคับอยู่พอดีเลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นเก็บเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อว่าอุปกรณ์บางอย่างอาจจะต้องใช้นะครับ อาจจะเป็นพวกทองเหลืองหรือขามันอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่กระดาษเข้าไปเหมือนเดิม แล้วเราก็เก็บไว้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ ต่อไปเพื่อนเราก็จะต้องมาเช็คสายไฟ ที่เราจะทำงานก่อนนะครับ สายไฟพวกนี้บางครั้งเราไม่รู้ว่ามันรั่วมันขาดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องต้องเช็ค ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็ดูไปว่าสายมันมันโดน แตกร้าวอะไรแบบนี้ โดนสัตว์ที่มันกัดพวกหนูพวกอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ต้องดูให้ ถ้วนด้วยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะมาดูช่วงปลายตรงนี้กัน นี่เพื่อนๆ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะบัดกรี เข้าไปที่อะแดปเตอร์เนี่ย เราก็ต้องมาดูที่ตัวอะแดปเตอร์ก่อนนะครับว่า รูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างไรก็ด้านใน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเปิดออกมา นี่อุปกรณ์ของเขา อันนี้มันใช้ไม่ได้ก็ลุงตุ้ยก็ไม่แน่ใจว่า ตรงไหนมันเสียบ้าง เพราะฉะนั้น บางอย่างเราก็เผื่อจะต้องใช้ในอนาคต เช่นหม้อแปลงพวกอะไรพวกนี้เราต้องไปไปตรวจเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ต่อไปเราจะมาดูด้านในกัน ด้านในเขาก็จะเป็นสองขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการบัดกรีเอาสายไฟใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ข้างใดก็ได้นะครับ สับกันก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกระแสสลับนะครับ โอเคแบบนี้ ซ้ายขวาได้หมดนะครับ เราก็ต้องมาตกแต่ง สายไฟของเราก่อนนะครับว่าที่เราจะใส่เข้าไปมันต้องไม่ใหญ่มากนะครับ ต้องให้มันกระทัดรัดแล้วก็ ยึดได้แน่นด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนก็ต้องระวัง นิดนึงนะครับ เพราะว่า คัตเตอร์มันเดี๋ยวมันคม เดี๋ยวมันบาดมือเอาได้นะครับ ถ้าเราเผลอ เราก็คำนวณให้ดีนะครับ เราก็ตกแต่งตรงปลาย ต่อมาเราก็จะมาทำการบัดกรีกันนะครับ เพื่อนๆ นี่เราก็ตัด หัวปลายตรงนี้ออกเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาแต่เนื้อทองแดงตรงปลายนี้นะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ต้อง จุ่ม น้ำยาประสานเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะ เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปให้มันเกาะที่ทองแดง แล้วเราจะทำการบัดกรีได้แบบง่ายๆนะครับ ตรงนี้ เราต้องวางให้ให้มั่นคงนะครับเพื่อที่ เวลาเราทำมันจะได้ไม่สะดุดนะครับนี่เราก็หาที่วางให้ดีลุงตุ้ยก็ได้ตัวนี้มาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ เติมตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตกแต่งให้พอดี อย่าให้มันยาวมากนะครับ แล้วก็ท่อหดนี่ก็สำคัญนะเพื่อนๆขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า สายไฟมันมีสองขั้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุด หรือมันไปชนกันมันก็จะทำให้ช็อตได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการบัดกรีแล้วเราก็ต้องใส่ท่อหดด้วยนะครับ ต่อมา เราก็ทำการบัดกรีกันเลยนะครับ เราก็เล็งให้ดีนะครับไอ้ตรงนี้ เราก็ต้องใช้ความร้อน เยอะหน่อยนะครับเพื่อนเพื่อที่ความร้อนมันจะได้ไปละลายที่ขา ขาเสียบสองข้างให้มันเร็วถ้านาน จี้นานๆเดี๋ยว ขามันจะละลายนะครับเพราะว่ามันยึดกับพลาสติก นะครับเราต้องใช้ความร้อนเพิ่มนิดนึงมันก็จะติดง่ายๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็ทำการใส่ท่อหดเข้าไป แล้วก็ลนไฟด้วยนะครับเพื่อให้มันรัดให้แน่นอย่างนี้นะครับ มันก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะนี่ แข็งแรงเลยนะครับเราต้องดูด้วยนะครับให้มันแข็งแรงอย่าให้หลุดหรือหลวมไม่ได้นะครับเราต้องเช็คให้ดีก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่ามันแน่นหรือไม่แน่นเราก็ใช้กาวช้างช่วยอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้ก็ก็ช่วยได้แล้วก็ปล่อยให้เขาแข็งตัวนิดนึงนะครับ เมื่อกาวเซ็ตตัวแล้ว เราก็จะมาทำขั้นต่อไปนะครับก็คือการที่เราจะเอาสายไฟปล่อยเฉยๆแบบนี้มันก็จะไม่แข็งแรงนะครับเพราะว่าเราจะขยับ ปลั๊กอยู่เรื่อยๆมันก็จะทำให้ขั้วที่เราบัดกรีไว้หลวมได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น เราต้องมีวิธีที่จะทำให้มันอยู่ตัวเลยนะครับก็คือเราต้องมี สายมารัดตรงคอสายไฟตรงนี้นะครับ หรือเพื่อนจะใช้ปืนกาวยิงก็ได้นะครับเพื่อให้ให้มันสายไฟมันอยู่นิ่งๆนะครับ เราก็มาลองทาบดูก่อนนะครับว่าเมื่อเราทาบดูแล้ว สายไฟมันจะอยู่ประมาณไหนเพื่อที่เราจะใส่ สายรัด cable tie เข้าไปตรงนี้นะครับลุงตุ้ยก็จะทำแบบนี้นะ โอเค ต้องใช้ประมาณสองอันนะครับ เพราะว่า รูมันใหญ่กว่านะครับ เราก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งหัวก็ได้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปสักสองเส้นสามเส้นก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ด้านใน เพื่อที่เวลาเราดึงสายไฟหรือขยับสายไฟเนี่ย ด้านในมันจะไม่ขยับนะครับเนี่ย เมื่อเราทำการ ขยับสายไฟด้านนอกนะครับ นี่สายไฟด้านในมันก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ประกอบฝาเข้าไป แล้วก็ขันน็อตให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้เลย ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันแตก เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำแบบนี้แล้ว เราลองสังเกตดูนะครับว่าสายไฟตรงนี้ มันก็ต้องโยกไปโยกมาใช่ไหมครับ เพราะว่ามันติดหัว สายรัด cable tie นะครับ เพราะฉะนั้นลุงตุ้ยก็จะใส่ กาวร้อนเข้าไปแบบนี้เลยนะครับใส่เอาปืนกาวยิงเข้าไป ใส่ไปตรงท้ายสายไฟตรงนี้เลยนะครับ นี่ระวังมือด้วยนะเพื่อนๆ นี่เราก็ใส่เข้าไป แบบนี้เลยนะครับ เมื่อได้ที่แล้ว เราก็เล็งให้ดีนะครับนี่ว่าเราจะใส่ประมาณไหน แล้วก็ใส่เข้าไปให้ ให้ประมาณพอประมาณเลยนะครับ คิดว่ามันจะยึดได้ ตรงนี้แล้วเราก็ปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ใส่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ใส่ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ตกแต่งให้ ดูดีเลยนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ นี่แบบนี้นะ แล้วก็ต้องปล่อยให้มันแข็งตัวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเราก็ตรวจดูรอบๆความเรียบร้อยนะครับ ว่าขอบเก็บ มิดชิดหรือเปล่าแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆ อันไหนที่ยังไม่มั่นใจก็เติมเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ ตรงนี้จะทำให้ สายไฟกับ ตัวปลั๊กเนี่ย มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เวลาเราใช้งานมันจะไม่ไป สะเทือนข้างในนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็รอให้เขาเซตตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำขั้นต่อไปแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตรวจดูให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวลุงตุ้ยเอาให้ชัวร์เลยก็คือให้กาวมันแข็งตัวเลยแบบนี้นะครับ ต้องใจเย็นนะครับ นี่ แล้วก็ตกแต่ง ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ดูความเรียบร้อย เมื่อมั่นใจว่ากาวก็แข็งตัวแล้วนะ เพื่อนๆ เราก็จะมาทำการ เทส ดูนะครับว่า เขาใช้ได้หรือเปล่า ทีแรกเราก็ไม่ได้เทสทีแรกแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันเสียหรือมันอะไรเราไปแก้ไขที่ตัวเครื่องนะครับ แต่ตอนนี้เราทำที่สายก่อนอันดับแรก เพราะฉะนั้น เครื่องเป่าลมร้อน มันก็ต้อง ใช้ ของที่มันละลายได้จะได้รู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ลุงตุ้ยก็จะเทสให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมกันเลยนะครับนี่ เราลุงตุ้ยก็จะเอาเทียนมา แล้วก็จะทำการเป่าแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กเข้าไป แบบนี้นะเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ไฟฟ้าอย่าประมาทนะลุงตุ้ยก็เตือนอยู่ทุกครั้งนะครับ เราก็เก็บสายให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ การที่จะเสียบปลั๊กเข้าไปก็อย่าเพิ่งกดสวิตช์นะครับ ดูความแข็งแรง เสียบเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเปิด สวิตช์นะครับตัวนี้ ลุงตุ้ยก็จะเปิดให้ดูนะครับอ่าอันนี้ไฟวิ่งมาแล้วนะครับ ปุ๊บเข้ามาในเครื่อง เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงตุ้ยจะเปิด เครื่องให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันติดหรือเปล่านะครับ
ครับเพื่อนฟังเสียงก่อนนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เบอร์สอง อันนี้ตรงนี้ลมร้อนนะครับอันนี้ลมร้อน เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเป่าให้ดูนะ
ต่อมาก็ถึงขั้นตอนการเทสแล้วนะครับ
นะครับ นะครับ เดี๋ยวกันมันกระเด็นเพื่อน <laughs> มันเด็นโดนปลั๊กไฟ นะครับ อันนี้คือตัวเป่าลมร้อนนะครับเพื่อน
ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ทำออกมานะครับ เทียนก็ละลายได้ประมาณนี้นะ อันนี้ลุงตุ้ยก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับว่ามันใช้ได้ เพราะฉะนั้นเครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้ มันก็ราคาแค่สิบบาทเองนะครับ ถ้ามันทำไม่ได้เราก็ทิ้งไปก็ยังได้นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดเจอเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ลองหาซื้อมาทำดูหรือเอามาซ่อมดูนะครับ มาตรวจมาเช็คดู แต่ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆก็ต้อง รู้ระบบไฟด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ผิดพลาดนะครับ ส่วนปลั๊กอันนี้เราก็เก็บไว้ใช้งานอย่างอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปหรือจะจับ สิ่งใดเราก็ควรจะปิดสวิตช์แล้วก็ดึงปลั๊กออกด้วยนะครับ นี่ก็คือสำเร็จนะครับ ก็เป็นอันว่าอันนี้ใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไอ้ปลั๊กอย่างเงี้ยลุงตุ้ยก็มีนะครับของใหม่แต่ว่าการที่เราเอาของเก่า เอามาใช้เนี่ย มันก็เป็นคอนเซปต์ของลุงตุ้ยนะครับลุงตุ้ยก็พยายามจะเอาของที่ใช้ได้สภาพดีเอามาทำแบบนี้นะครับแทนที่เราจะทิ้งไป ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มีเครื่องเป่าลมร้อนใช้ในราคาถูกนะครับ สภาพก็ใช้ได้ด้วยนี่ก็คือสิ่งที่เราทำ ในวันนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วเราก็ทำความสะอาด เครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับให้มันดูสะอาดและน่าใช้นะครับอันนี้ก็คือเทียนที่เราทดลองนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำมันรอนสันก็ได้นะครับเป็นน้ำมันที่ทำความสะอาด ของเราก็น่าใช้แบบนี้นะครับนี่ก็คงจะใช้ได้อีกนานเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนเจอ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นลักษณะปลั๊กแบบนี้ก็ทำตามที่ลุงตุ้ย ทำให้ดูคลิปนี้นะครับ นี่เหล่านี้ เราก็อาจจะไปดัดแปลงทำอย่างอื่นได้ในอนาคตนะครับก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ถึงขั้นตอนที่จะไปทำตรงนั้นนะครับ เราก็เก็บไว้เป็นอะไรก็ได้นะครับเผื่อจะทำงานอย่างอื่น นะครับโอเค คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงทุกๆวันนะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ